สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ ประธานมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ควงนายยศวริชชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิก ยื่นหนังสือพร้อมพยานหลักฐานต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ร้องตรวจสอบขบวนการส่วยแรงงานข้ามชาติ ครอบคลุมกลุ่มแรงงานกัมพูชา เมียนมา ลาว และเวียดนาม มูลค่าหมุนเวียนสะพัดเกินพันล้านบาท เต้มงคลกิตติ์เผยภาพรวมแรงงานต่างด้าวที่เข้าไทยตามมติครม. 24 กันยายน 2567 ว่ามีมากกว่า 2.4 ล้านคน โดยแรงงานเมียนมาในระบบมีถึง 2 ล้านคน ขณะที่อีก 1.2 ล้านคนเป็นแรงงานผิดกฎหมายที่เข้าระบบ CI โดยในกลุ่มนี้มีถึง 50,000 คนที่ถูกเรียกเก็บส่วย ลงทะเบียนย้อนหลังรายละ 3,500 บาท รวมมูลค่าสูงถึง 175 ล้านบาท แต่ระบุว่าผู้ที่ควบคุมรหัสหลังบ้านการลงทะเบียนแรงงานกลุ่มนี้คือข้าราชการหญิงอักษรย่อปอปาในกระทรวงแรงงาน ซึ่งร่วมมือกับเอกชน2ราย คือนายป๋องและป๋าเตี้ย โดยทั้งสองถูกระบุว่าเป็นผู้บริหารจัดการเงินส่วยส่งต่อถึงเครือข่ายการเมือง ในขณะเดียวกันยังมีค่า Calling กรมหรือ Calling Visa ที่ถูกเรียกเก็บจากแรงงานเมียนมาในอัตราหัวละ 500 บาท รวมกว่า 2 ล้านคน คิดเป็นมูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเงินก้อนนี้อาจถูกจัดเก็บไว้รอจังหวะจ่ายภายใต้สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สำหรับแรงงานกัมพูชายังพบว่าการเรียกเก็บค่าเนมลิสต์หัวละ 2,500 บาท จากจำนวน 280,000 คน รวมมูลค่ากว่า 700 ล้านบาท ซึ่งถูกแบ่งระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยและกัมพูชา โดยตัวกลางในการดำเนินการคือนายเอส นายนาย และนายบอย เจ๋งดอกจิกกล่าวเสริมด้วยว่ามีพฤติกรรมขนลังจากชั้น 6 ไปที่ชั้น 7 กระทรวงแรงงานเมื่อ 2 ปีก่อน อย่างมีพิรุธ พร้อมเรียกร้องให้ DSI ตรวจสอบลังเหล่านั้น ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับเส้นทางการเงินนอกระบบที่ซุกอยู่เบื้องหลัง ทั้งสองยังเปิดเผยว่ามีข้าราชการอักษรย่อ S และ W ทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในกระบวนการรับส่วย โดยมีมิสเตอร์บีนเป็นกุนซือ พร้อมระบุว่าบริษัทเอกชนที่ถูก DSI ตรวจค้นก่อนหน้านี้ คือบริษัทลูกข่ายของนาย S ซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องแรงงานกัมพูชา
66ไอ้67 68
7 6 7 6 8
67 68
แค่วันนี้หลักฐานที่เอามาให้มีอะไรเจ๋งๆที่แบบว่านอกจากบอกให้ไป เขาคนบริษัทนี้นี่
หลักฐานนี่
คือเรามีเส้นทางการเงินเรามีอะไร
คำว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันทับเลนกันอยู่แล้วหนึ่งเส้นทางการเงินสองโทรศัพท์ที่ไขว้กันการประสานงานทางเส้นทางโทรศัพท์คล้ายๆกับหัวสว
เครือข่ายนี้มันมีบัญชีม้า ที่เข้า
โดยส่วนหนึ่งคือจะสังเกตว่าที่ DSI ตรวจสอบเจอเนี่ย คือต้องเข้าใจว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ค่อยชำนาญเรื่องพวกนี้ แล้วอย่างคือกฎหมายเขาไม่ได้เข้มแข็งเหมือนกับประเทศเราถูกป่ะ เพราะว่าผู้นำประเทศเขาก็รู้ๆกันอยู่ถูกป่ะ
มีเส้นทางการเงินบัญชีม้า
มันก็เลยแบบเขาไม่ได้สนใจเรื่องบัญชีม้าเพราะว่าคือประเทศเขาเป็นประเทศสะสมบัญชีม้าถูกป่ะ สะสมบัญชีม้าเขามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติ ประเทศเขาเป็นถูกกฎหมายประเทศเรามันผิดกฎหมาย ถูกไหม การพนันออนไลน์ก็อยู่กับประเทศเขาพอมาอยู่ประเทศไทยก็ผิด ก็ประมาณนี้แหละ
พี่เต้ถามนิดนึงศูนย์ CI ย่อมาจากอะไรคะ
ศูนย์ CI ก็คือเอาคนต่างด้าวเนี่ยที่ไม่มีบัตรอะไรเลยหรือมีไม่ครบเนี่ยไปทำพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วก็ตอนนี้คือไอ้ศูนย์เนี้ย เมียนมาเขาจะเป็นคนจัดการทั้งหมดนะเพราะว่ามันเป็นคนของประเทศเขาก็เรียกศูนย์พิสูจน์อัตลักษณ์ เกี่ยวกับเรื่อง ของโดยปกติเนี่ยเขาจะต้องทำเนี่ยมันต้องมีพาสปอร์ตในส่วนของเมียนมาถูกป่ะแต่พวกนี้ไม่มีอะไรเลยพอพวกนี้ไม่มีอะไรเลยแล้วก็มาตกลงกันระหว่างรัฐบาลสองรัฐบาลเนี่ยว่าเราจะทำเล่มขึ้นมาเล่มเขียวหาเล่มหนึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าคล้ายๆพาสปอร์ตที่ใช้เฉพาะกัมพูชาไอ้เมียนมากับไทยที่เฉพาะคนงานเมียนมามาทำงานในประเทศไทยเท่านั้น4 ปีอ่ะ2 ปีต่อครั้งหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวอ่ะกัมพูชาแต่มันจะติดขัดระบบออนไลน์2,500ไม่จ่ายก็คือมันจะรันต่อไม่ได้
เอามา run ต่อไม่ได้คือมันต้องเชื่อมต่อกับระบบของที่กัมพูชาด้วยถ้ากัมพูชาไม่เคาะมันก็ต่อไม่ได้
อะไรของ แล้วอย่างเมียนมานี่มันจะเป็นระบบเหมือนกันไหม
เดิมที
จ่าย 2,500
จะเป็นเหมือนกันแต่เผอิญว่า คนที่เป็นรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยมันไม่หมั่นไส้ไอ้นายกับไอ้บอย หมั่นไส้ มันหมั่นไส้ไอ้นายกับไอ้บอย หมั่นไส้
ก่อนหน้านี้มีเสียไหม 2,500
คือถ้ามันไม่หมั่นไส้กันน่ะไอ้ค่า name list ตรงนี้2,500เกิดขึ้นแน่ แรงงานต่างด้าวบริษัทไทยซวยแน่ แต่ตอนนี้มันเก็บไปก่อนแต่ถ้ามันเก็บแล้วมันไม่ได้จ่ายมันก็ต้องคืนถูกป่ะ
ก่อนหน้านี้ ทางเมียนมามีเสียไหม2,500
ตอนนี้เสียแล้วแต่ไม่ได้จ่ายใครเพราะว่ามันเปลี่ยนรัฐมนตรีไง มันเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนรัฐบาลเดิมแต่เปลี่ยนรัฐมนตรี
มันเสียยังไงมันเสียยังไงเสีย
โอนเออโอน
การเสียของ
เขาจะให้อย่างเช่นบนจเนี่ยบนจมี300กว่า 200-300 บริษัทนะบนจหนึ่งก็จะมีลูกค้าสัก10,000 คน 5,000 คน 2,000 คนเขาก็ไปเก็บตามสายตามละกี่โรงงานอย่างเงี้ย สมมติบริษัทบนจใหญ่มีลูกค้า10,000 คน อาจจะประมาณ100 บริษัทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเก็บแต่เก็บจากใครถ้าเก็บล่วงหน้าแล้วคนงานเขายังทำงานอยู่ก็เก็บจากโรงงาน มายื่นเรื่องของกระทรวงแรงงานเรื่องส่วยแรงงานด้วยกันนะครับ จากเท้าจากเรื่องเดิมก่อนนะฮะเรื่องเดิมก็คือแรงงานสีขาวเนี่ยเขามาร้องเรียนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย แล้วก็มีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอันนั้นเขาเรียกว่าส่วย name list ในส่วนของกัมพูชาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นจากมติครม.เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 นะฮะก็จะมีการขยายต่อเวลาไปถึงวันที่เขาเรียกว่าอยู่ในประเทศไทยได้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นะฮะแล้วก็มีการขยายมติออกไปอีกประมาณ 6 เดือนถึงวันที่ 13 สิงหา 2568 นะฮะเพราะฉะนั้นแบ่งเป็น 4 สัญชาติด้วยกัน นะครับสัญชาติแรกเขาเรียกว่าสัญชาติ ที่เยอะที่สุดก็คือสัญชาติเมียนมา ประมาณ 2 ล้านคนเขาเรียกว่าในระบบแรงงานในระบบที่หมายความว่าทำงานอยู่แล้วบัตรหมดอายุไม่ได้ต่ออายุเขาเรียกว่าแรงงานในระบบปกติ 2 ล้านคน กัมพูชาเนี่ยมีประมาณ 2,870,000 คนนะครับ 2,870,000 คนเขาเรียกว่ากัมพูชา แต่เรื่องที่แรงงานสีขาวกลุ่มแรงงานสีขาวเนี่ยเขามาร้องเรียนเนี่ยคือเขาเรียกว่าส่วย กัมพูชานะฮะส่วยนี้
ฮัลโหลครับ ครับ
เห็นไหมครับ
ครับช้าเลย
ของลาวมีประมาณ 94,000 กว่าคนของเวียดนามมีประมาณ 3,000 กว่าคนด้วยกัน เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือแรงงานเก่าเนี่ยมีประมาณสักอยู่ราวๆ 2,400,000 คนด้วยกันที่ลงทะเบียน แล้วก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนตามมติครม. 24 กันยายน 2567 เนี่ย เปิดลงทะเบียนให้กับแรงงานที่เดินข้ามมาเองหรือเขาเรียกว่าเข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ยแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีบัตรไม่มีหาอะไรเลยเนี่ยประมาณ 1,200,000 คนนะครับซึ่งลงทะเบียนแต่วันที่ 16 ธันวาถึงวันที่ 30 ธันวา 2567 นะครับในกลุ่มนี้ จะมีแรงงานที่ลงตามเวลาประมาณสัก1 ล้าน 1ประมาณ 1.2 ล้านแต่ในนี้ จะมี 50,000 40,000 ถึง 50,000 คนที่เป็นการลงทะเบียนย้อนหลังนะครับอันนี้เขาเรียกว่าส่วยการลงทะเบียนย้อนหลังของแรงงานเมียนมาแล้วก็มีสัญชาติอื่นบางส่วนแต่มันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการยื่นเพิ่มจากกลุ่มแรงงานสีขาวที่ยื่นไปแล้วเขาเรียกว่าส่วย name list นะครับ ผมอธิบายเรื่อง name list ก่อนนะฮะเรื่อง name list ของกัมพูชาเนี่ยคนที่จะเป็นโต้โผจริงๆเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย ความจริงจะมีอยู่3บุคคลด้วยกัน คือ1ใน S ที่พวกเรารู้อยู่แล้ว นะครับแล้วมี2คนคือชื่อว่านายนะฮะนายนะฮะนายอีกคนหนึ่งนะครับผมมีชื่อจริงนามสกุลจริงอยู่แต่คงบอกมากไม่ได้ชื่อนายนะครับแล้วอีกคนหนึ่งชื่อบอย สองคนนี้จะร่วมกันในสองสัญชาติคือสัญชาติกัมพูชาแล้วก็สัญชาติเมียนมา ซึ่งบอยกับนายเนี่ยไม่ถนัด พม่าเมียนมาก็เลยให้เอสเป็นคนประสาน นะฮะเอสเป็นคนจัดการในการประสานงานระหว่าง คนในรัฐบาลของกัมพูชา กับ คนในรัฐบาลของไทยนะฮะของไทยแบ่งเป็นสองส่วน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่อง name list เนี่ยอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าสมมติถ้า ทางโน้นไม่อนุมัติ มันก็ไปไม่ได้ก็จำเป็นต้องเก็บคนละ 2,500 คูณด้วย 287,000 คนเข้าไปนะครับก็ประมาณ718 ล้านกว่าๆแบ่งเป็น2ฝ่ายคือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ ระดับสูงของกัมพูชาเนี่ยครึ่งหนึ่งฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐของประเทศไทยเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่เจ้าหน้าที่รัฐของไทยยังไปไม่ถึง แต่จะถึงตัวแทนของเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นเอกชนอยู่2คนด้วยกันคือชื่อว่าป๋าเตี้ย แล้วก็ไอ้ป๋องนะฮะมี2คนแต่ชื่อจริงสกุลจริงอยู่ในนี้ส่ง DSI ไปแล้วเป็นคนบริหารจัดการส่วย ส่วนส่วยเนี่ยจะไปส่งให้กับ ส่งกับผู้ใหญ่ในฝ่ายการเมือง พีหรือไม่อย่างไรก็ต้องไปตรวจสอบเพราะว่าเขาจ่ายเป็นเงินสดนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าส่วยแรงงานกัมพูชานะครับซึ่งคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยถามว่ามีเจ้าที่รัฐไหม เจ้าที่รัฐมันก็ต้องเกี่ยวอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในเอกสารที่ยื่นไปวันนี้จะไม่มีเจ้าที่รัฐเนื่องจากว่าถ้ายื่นไปเนี่ยเดี๋ยวอำนาจการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษจะมีจำกัด เรา
พันล้าน
ถึงไหมถึงเนาะ
ประมาณ6,000 ล้าน
ล้านคนก็2,500 ล้าน
ไม่รู้ใส่ลังได้สักกี่ลัง
2 ล้าน 7,000 ล้านเนาะ
ผลไม้เนี่ยผล
7,000 ล้านแต่ยังไม่ได้เคลียร์กัน
ไม้นะผลไม้เนี่ย ครับ
แต่ค่า calling เนี่ยก็ 3.2 ล้านคนคูณ500 บาทค่า calling โก
เขาลือกันที่กระทรวงว่าทำมาหากินกันอย่างสนุกสนานที่ชั้น6
แล้วก็
จนข้าราชการนี่ เอือมละอาไปทั้งหมดเลย
ประเด็นมีทั้งรายชื่อ เลขที่บัตรประชาชนเบอร์มือถือของ เจ๊กเตี้ยแล้วก็เสี่ยป๋องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก่อนหน้านี้ที่ DSI เข้าค้นบริษัท
อันนั้นเป็นบริษัทบริจลูกข่ายของเสี่ยเอฟ
ก็คือเชื่อมโยงกัน
คือเอฟเนี่ยเอฟเป็นคนที่ชำนาญกัมพูชานะฮะความจริงอันนี้อาจจะต้องไปค้น ของบริษัทพูดชื่อไม่ได้ถ้าพูดชื่อ บริษัทเนี่ยบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศบริษัท
ย่อ
เซ็นทรัลจุดเอกชนจำกัดต้องไปค้นที่นี่ด้วย นะครับแล้วก็บอยเป็นคนประสานงาน ของเมียนมา
ก็คือเป็นเครือข่าย เชื่อมโยงกันกับที่ DSI เข้าค้น
คือ DSI เข้าค้นบริษัทลูกข่ายของเสี่ย เสียเอส เสียเอส เสียเอสเพราะว่าเสียเอสเนี่ยทำคนเดียวไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีหลายบนจช่วยกัน หลายบนจช่วยกัน
คือวันนี้หลักฐานที่เอามาเนี่ยเป็นให้เข้าค้นบริษัทของมิสเตอร์ฟูอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
บริษัทไม่ใช่
หมายถึงว่า
ต้องลูกน้องของต้องลูกน้องของมิสเตอร์ภูคือบริษัท
เขา
เซ็นทรัลจุดจุดจำกัดบริษัทนำเข้า
เอกสารที่เอามาไง
ใช่ใช่มีชื่อบริษัทมีเลขที่
เกี่ยวกับ บริษัทเครือข่ายของมิสเตอร์ฟู
ใช่ใช่
กับป๋อง
ของไอ้ป๋องใช่
แล้วมิสเตอร์ฟูกับป๋องเกี่ยวข้องกันไหม
เกี่ยวข้องกันเพราะว่าคือเป็นลูกน้องไงไอ้ป๋องเป็นลูกน้องภู
เป็นบริษัท เขาเรียกว่าอะไร
บริษัทนำเข้า
นายหน้า
จดทะเบียน 5ล้านบนจไอ้บนจ10บนจ4อ่ะ
เป็นบริษัทเอกชนที่นำเข้านายหน้านำเข้าแรงงาน
ใช่ใช่ในหน้าใช่นำเข้าแรงงานเมียนมา ไปดูรายการสนธิทอล์กอ่ะเขาพูดชื่อนามสกุลเป๊ะเลย สกุลเป๊ะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแรงงานเมียนมามันเยอะมาก เอาแค่ยังไม่ได้ไอ้เนี่ยคนเก่า2ล้านคนใหม่ 1.2 ล้านไอ้ที่นอกระบบอีกล้านกว่าคน
คือ
นอกระบบอีกล้านกว่าคน
ข้าราชการประจำที่มีความสุจริตนี่นะครับเขาหนักใจมาก เวลาข้าราชการการเมืองได้สูงสั่งให้ทำเนี่ยเขาจำเป็นต้องทำพอทำเสร็จเขาได้ไปแล้วเขาไปแล้ว คดีอยู่กับพวกเขา ความผิดอยู่กับพวกเขาเช่น มิสเตอร์พีที่ผมพูดไปตรงนี้นะ เขาเดือดร้อนเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องแต่บางทีโดนบังคับโดยฝ่ายการเมืองให้ทำการเรื่องนี้ มันก็เลยทำกันเป็นขบวนการ
ส่ วนมิสเตอร์บีนเนี่ยมิสเตอร์บีนก็มีลูกน้อง2คนคือมิสเตอร์วีกับมิสเตอร์เอสนะฮะ
ทำไมสื่อมวลชนหนักใจว่าใครเป็นใครมิสเตอร์บูมิสเตอร์บี
คือถ้าขืนพูดชื่อไปก็เดี๋ยวสื่อมวลชนโดนฟ้องพร้อมกัน
ไม่ใช่ว่าเขารู้จักหมดอะ
ไม่เอา เขาเรียกกันในภาษาของแรงงานเขาเรียกว่าค่างานไว
ค่าอำนวยความสะดวก
ค่างานไว ค่างานไวก็คือบนจก็จะไปเก็บเพิ่มจาก แรงงานอีกทีหนึ่ง
ต้องไปยื่นกรมแรงงานกระทรวงแรงงาน
เขาก็ไปยื่น ตามศูนย์ต่างๆครับ
เต้มายื่น
ถ้า CI ก็ต้อง40ไอ้4 504 จังหวัดถ้า CI ประมาณ1,500,000 คน แต่สมมติถ้าคนกลุ่มเดิมเนี่ยเขาก็จัดหางานแต่ละจังหวัดดิเป็นคนดำเนินการ ครบแล้วเนาะ
หมด
โอเคขอบคุณครับครับ
มันจะดีเหรอมันมีชื่อ
มาค้างห้อง
มันเข้าฟรีหมดเลย
เออแล้วทางนี้เราต่าง
แต่หมายความว่าแต่พวกบนจมันจะไม่เอาเงินไปคืนนะมันเก็บไปใช้เลย เก็บไปใช้เลย ก็บนจก็หวานหมูหวานหมูหวานหมู มันลงข่าวไม่ได้มันมีชื่อคนหมดมันลงข่าวไม่ได้
ข่าว
ในนี้ไม่มีชื่อมิสเตอร์อะไรเนี่ย
นี่เสร็จไม่เกี่ยวกับวีซ่านะไม่เกี่ยวกับวีซ่าเขาจะมีการไปขายกันอยู่ราวๆประมาณ 1,800 นะครับ 1,800 เนี่ยจะเป็นส่วยอยู่ประมาณ 1,200 1,200 นะฮะเพราะฉะนั้นส่วยเนี่ยที่จะจัดการเนี่ยแต่เผอิญว่ามันเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนรัฐมนตรีนะฮะเปลี่ยนรัฐมนตรีไอ้600 บาทเนี่ยคูณ 1.5 ล้านคนเข้าไป600 บาทคูณ 1.5 ล้านคนแต่มันมี2ฝ่ายคือฝ่ายเมียนมากับฝ่ายไทย อันนี้คือส่วย ส่วนบนจ.ที่ไปหาลูกค้ากันตามโรงงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะไปบวกค่าดำเนินการในการพาคนเดินทางเข้ามาเข้าสู่ CI นะครับ แล้วก็ในช่วงเดือนกันยาแล้วก็ตุลาเนี่ย จะมีการ เปิดขึ้นทะเบียนแรงงานคนเถื่อนอีกน่าจะมีประมาณอีกล้านคนด้วยกันซึ่งก็จะเอากลุ่มคนพวกนี้มาเข้าสู่ CI แล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ยก่อนเปลี่ยนรัฐมนตรีเนี่ยนะครับโดยปกติสัมปทานในการทำ CI เนี่ยจะต้องไปดีลกับเมียนมานะครับมีเอกชน เมียนมาเนี่ยเขาไปเหมามาแล้ว 1,000 ล้าน ค่าเข้าศูนย์ CI 1,000 ล้านเขาเอา500 ล้านเนี่ย ไปจ่ายป๋าเตี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ500 ล้านไปมัดจำก่อนแต่ไม่แน่ใจว่าป๋าเตี้ยเอาไปให้ใครหรือเปล่า อันนี้คือหลักๆนะฮะหลักๆเพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้ถามว่าส่วยพวกนี้ จะมีข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ก็ต้องมี ชื่อว่ามิสเตอร์ S ละกันกับมิสเตอร์ W ที่มาเกี่ยวข้องเป็นกระบวนการแต่ในเอกสารราชการวันนี้ยังไม่ได้ยื่นนะฮะจะมีตัว S กับตัว W เป็นกลไกหลักสำคัญนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ย ตัว S เนี่ยกับตัว W จะมีกุนซือชื่อมิสเตอร์บีนอีกคนหนึ่งมิสเตอร์บีนนะฮะ บีนแบบตัวตลกอ่ะมิสเตอร์บีนนะฮะเป็นบุคคลที่เป็นกุนซือให้กับมิสเตอร์ S กับมิสเตอร์ W นะฮะ เพราะถ้าขืนพูดชื่อไปเดี๋ยวโดนฟ้องก็เลยไม่พูดชื่อ ก็เลยเป็นข้อมูลเบื้องต้นของกระบวนการส่วยแรงงานต่างด้าวที่เราไม่พูดถึง ลาวเราไม่พูดถึงเวียดนามเพราะว่ามีจำนวนน้อยนะฮะมีจำนวนน้อย มันไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ มีคนไหนถามไหมพี่เจ๋งจะพูดอะไร
ไปค้างโทษอยู่ตามบริษัท
บนจ.
ตาม
บางคนก็เอาไปใช้แล้ว บางคนก็เอาไปใช้แล้วบางคนก็ไม่เอาไปใช้ แต่บางทีก็เนียนไงบอกว่าจ่ายผู้ใหญ่แล้วแต่จริงๆไม่เกี่ยวค่า name list ของเมียนมาเนี่ยเขายังไม่ได้เขาไม่เก็บเพราะว่าเนื่องจากว่าคนใหม่เนี่ยที่เป็นเจ้ากระทรวงของที่เมียนมาเนี่ยเขาไม่อยากกลืนน้ำลายตัวเองแล้วอย่างหมั่นไส้ไอ้นายกับ ไอ้นายกับไอ้บอย มันไม่พอใจกันถ้ามันพอใจกันก็โดนเนี่ย2,500
โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ
เดี๋ยวขอฝากอันนี้ด้วย ตัวละคร
อย่าทำให้มันหมิ่นประมาทนะ
ก็ตาม
อันไหนฟ้องได้ไหม
เพราะว่าที่ทำมาอย่างกัมพูชาระบบ
อิสราเอลรู้เรื่องยังส่วยอิสราเอลรู้ยัง ที่อธิบายไปยังเมื่อกี้
ยัง
ส่วยอิสราเอลเนี่ย
ต้องติดตามเรื่องนี้อย่างเข้มข้นและอย่างจริงจังเพราะชั้น 6 ที่กระทรวงแรงงานเนี่ย มีการขนกันเป็นลังๆ2 ปีที่รัฐมนตรีคนที่แล้วอยู่เนี่ย มีการขนของกันเป็นลังๆโดยทำงาน กันที่ชั้น 6 และขนขึ้นไปบนชั้น 7
ของอะไร
เป็นขนมหรือผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านก็ไปดูแล้วกัน
สตรอเบอรี่ป่ะ
สตรอเบอรี่เพราะฉะนั้นท่านต้องติดตามในคนนี้ฮะปาเตี้ย ต่อ สองคนนี้สำคัญมาก
เป็นเอกชน
เป็นเอกชนที่คอยเก็บของใส่ลัง เป็นผลไม้รากไม้
ดีไอสอบได้
เดนไอก็จะเป็นเส้นทางที่เดนไอต้องตามให้เจอ ส่วนข้าราชการที่ ผมจะฝากนิดนึงตอนแรกพวกเรามาเข้าใจผิดคิดว่ามิสเตอร์พี และก็เลขาออ่าง
ไอชื่อไอ
เตี้ย
ชื่อไอโม
อโม
ไอโมแต่ปรากฏว่ามันไอสองคนนี้ไม่ได้ทำเรื่องหลังบ้าน
ไม่เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้ทำเรื่องหลังบ้าน
ก็ต้องชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนว่ามิสเตอร์พี ท่านก็ไปสืบเอามิสเตอร์พีนี่เป็นข้าราชการระดับสูงและเกษียณแล้วตอนนี้ ไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้ทำให้ท่านเสียหาย
ไปเช็คบนจมาเรียบร้อยแล้วว่าไม่เกี่ยวจริง
ไม่เกี่ยวก็เลยต้องมาบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนว่ามิสเตอร์พีไม่เกี่ยวเป็นข้าราชการระดับสูงและเกษียณแล้วด้วยดังนั้น พี่น้องสื่อมวลชน
คนที่เกี่ยวคือผอพี
ผอ.พีและคุณคุมรหัสเนี่ยข้าราชการประจำเนี่ย
ไอพีมันไอปอง
ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทำให้เกิดความเสียหายในระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากทำให้พี่น้อง แรงงาน หรือว่า คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ นายจ้างก็ดีต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพราะไอ้หัวคิวอัปรีอัปยศเนี่ยแหละครับ
หลักๆก็คือเจกเตี้ยเนี่ยเจกเตี้ยก็คือนาย
ที่ แจ็คเตี้ย
พอสำเภา
คนนี้เนี่ย
นายพอสำเภาเนี่ย
เป็นเพื่อน
เป็นตัวหลักแล้วก็อีกคนหนึ่ง เสียพีหรือเรียกไอ้ป๋องเนี่ยเป็นคนเก็บแต่ DSI มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนเพราะว่าเป็นเอกชนไม่มีตำแหน่งทางราชการ
คนนี้เป็นเพื่อน กับผู้ใหญ่ระดับสูงของกระทรวง เป็นเพื่อนเรียนหนังสือมาด้วยกันเป็นหน้าที่เก็บของ แล้วคนนี้เป็นเพื่อนกับลูก
ตามนั้น
ก็เลยเก็บของส่งดังนั้นขบวนการนี้2 ปีที่อยู่มาเนี่ยมหาศาล มโหฬาร
รอให้ DSI สอบสืบให้ถึงก่อนแล้วเราค่อยมายื่นรายชื่อข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
นะ ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
กับนักการเมืองที่เกี่ยวข้อง
ก็มีคำถามเชิญเลย
มีคำถามไหมฮะ คือเอาเป็นว่า สมมติถ้าที่ต่างนะ ค่า calling อย่างเดียวอะ ค่า calling อย่างกัมพูชาเนี่ย ถ้า 2,500 เนี่ย 2,500 ค่า name list ถูกป่ะคูณ 287,000 คนก็ประมาณ718 ล้าน 718 ล้านแต่ค่า calling เนี่ยค่า calling นี้จะเก็บอยู่แล้วหัวละ500 5 35 ก็ประมาณ150 ล้าน นั้นค่า calling แต่ส่วนแรงงานของเมียนมาเนี่ยเขายังไม่ได้เก็บส่งแต่อยู่ในบริษัทบนจ 2,500 อยู่ก็คูณไป3,200,000 คน เท่าไหร่
2,500คูณกับ3
ค้างไว้ก่อนนะครับ ครับ
แรงงานเมียนมานอกระบบ ที่ผมบอกว่าแรงงานเมียนมานอกระบบเนี่ยพวกนี้จะต้องเข้าศูนย์ CI แรงงานเมียนมานอกระบบจะต้องเข้าศูนย์ CI ทั้งหมดนะฮะประมาณ 1,200,000 คนนะครับ เพื่อไปทำใหม่หมดเลยทุกอย่างนะฮะเขาเรียกไปเป็นเขาเรียกใบ เป็นใบวีซ่าระหว่างเมียนมากับไทยใช้เฉพาะทำงานในประเทศไทยเท่านั้นแต่ใช้กับประเทศอื่นไม่ได้ มีประมาณ 1,200,000 ใบฉบับด้วยกันที่ต้องเข้าศูนย์ CI ทั้งหมด 4 ศูนย์ CI เนี่ยจะเปิดวันที่ 1 สิงหา 2568 เปิดที่สมุทรสาคร 2 ศูนย์ สมุทรปราการ 1 ศูนย์ สุราษฎร์ธานี 1 ศูนย์ เชียงใหม่ 1 ศูนย์ แล้วกลุ่มบุคคลที่จะเข้าศูนย์ CI นี้จะมีกลุ่มบุคคลประมาณ 50,000 คนที่เป็นการลงทะเบียนย้อนหลัง 50,000 คน 50,000 คนคนละ 3,500 แล้วเดิมทีเนี่ย เมื่อการแถลงข่าวเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมเข้าใจผิดว่าคนคุมรหัสเนี่ย คนคุมรหัสชื่อว่าไอโม แต่จริงๆไม่ใช่ คนคุมรหัสเนี่ยเป็นข้าราชการประจำ ชื่ออักษรย่อว่าปอปานะฮะปอปานะฮะ เป็นผู้หญิงอาจจะชื่อปิ๋วหรืออะไรก็ปิ๋วปิ๋วอะไรผมจำไม่ได้นะแต่เป็นคนถือรหัสในการลงทะเบียนหลังบ้านถ้า DSI ไปตรวจสอบคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะรู้ว่ามีการลงทะเบียนย้อนหลัง ประมาณ 50,000 รายชื่อนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราก็เข้าใจว่าไอ้หัวหน้า ของข้าราชการคนนี้ มันชื่อมิสเตอร์พี แต่จริงๆมันไม่ใช่มิสเตอร์พีนะฮะ เพราะฉะนั้นแต่มันกลายเป็นไอ้ป๋องที่เป็นคนดำเนินการแทน ก็คือไอ้ป๋องกับผอ.คนนี้เป็นคนคุมรหัสหลังบ้าน นะครับอันนี้เลยชี้แจงเพราะว่าข้าราชการคนนั้นเนี่ย เขาเสียหายก็เลยต้องมาบอกว่ามันไม่ใช่มันคือไอ้ป๋องกับปิ๋วนะฮะป๋องกับปิ๋วแชร์เป็นคนคุมรหัสเรื่องหลังบ้านไอ้ส่วย175,050,000 คนนะครับแล้วเอาไปจ่ายให้ป๋าเตี้ยกับไอ้ป๋องแล้วเอาไปดูแลฝ่ายการเมืองหรือไม่อย่างไรเนี่ยต้องไปตรวจสอบดูก่อนอันนั้นเรียกว่าการลงทะเบียนหลังบ้านนะครับ แล้วตอนนี้ผมอธิบายเรื่องค่า calling ของเมียนมาไปแล้ว ค่า calling เมียนมามี2 ล้านกับ 1.2 ล้านคนก็กลายเป็น 3.2 ล้านคนคูณ500เข้าไป ค่า calling นะครับ แต่ค่าเข้าศูนย์ CI นะครับค่าเข้าศูนย์ CI ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บนะฮะส่วยนี้ยังไม่ได้เก็บแบ่งเป็น2ฝ่ายด้วยกัน นะครับแบ่งเป็น2ฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายละ600ฝ่ายละ600นะฮะ ฝ่ายเมียนมา600ฝ่ายไทย600เขาจะเก็บกัน นะครับแต่เก็บที่มีใบเสร็จเนี่ยจะมีค่าภาษีเมียนมาคนละ 1,800 แต่ถ้าเดือนมันเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มไปมากกว่านี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนราชการที่ออกใบเสร็จได้คือส่วนของเมียนมาและไทยเนี่ย860 บาทแล้วก็จ่ายผ่านเซเว่นอีก10 บาทด้วยกันก็ประมาณ 2,670 บาทด้วยกันก็ต่อเมื่อทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยตีวงล้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนั้นส่วย มันจะมีข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะฮะ กรมการจัดหางาน ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าค่า calling กรม ค่า calling กรมหัวละ500หัวละ500คูณเข้าไป 287,000 คนของกัมพูชาค่า calling กรม เพราะไม่งั้นเอกสารมันออกไปไม่ได้นะครับมันก็จะไปทำไปตรวจสุขภาพไปต่อนู่นต่อนี่ต่ออะไรไม่ได้ นั่นก็เรียกว่า calling กรม คนที่เป็นมือประสานจริงๆก็คือมีนายเอฟจ่ายส่วยให้นายป๋าเตี้ย แล้วก็นายป๋องเป็นคนจัดการส่วนจะไปถึงในส่วนของฝ่ายการเมืองจะเป็นลูกนักการเมือง
ความความ
หรือเป็นหัวหน้านักการเมืองอีกทีนึงไง
ใช่
ต้องไปดูจุดเชื่อมต่อนะฮะดังนั้นอันนั้นส่วยในส่วนของกัมพูชาถือว่าจบไปนะฮะ
ไกลลงเลย
ถือว่าจบไป แล้วก็ เมื่อวันก่อนเนี่ยผมไปยื่นที่กรมที่กระทรวงแรงงานรัฐมนตรีโฟมก็ยื่นไปแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งตอนนี้ พอมาพูดเรื่องหลังบ้านนะฮะมาพูดเรื่องหลังบ้าน การลงทะเบียนของเมียนมานะครับการลงทะเบียนของเมียนมาถามว่ามีค่า name list ไหม 2,500 ต้องตอบว่าเดิมทีจะมีนะครับแต่ปรากฏว่า มีการประสานงานกันระหว่างนายกับนายบอยเนี่ยประสานงานกับ เขาเรียกว่านักการเมืองระดับสูงของประเทศเมียนมา เรียบร้อยแล้วแต่เผอิญว่าตอนนั้นเนี่ย มีการข้ามลำดับเขาเรียกว่าอะไรเดิมทีจะต้องผ่านเอกอัครราชทูตเมียนมาประจำประเทศไทย นะฮะ เอาเป็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงแล้วกันไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะว่ามันเดี๋ยวกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
แต่ปรากฏว่ามีการข้ามหัวเกิดขึ้น แล้วปรากฏว่ามีการเปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน จึงทำให้การประสานงานเนี่ย ไม่ได้ พอไม่ได้เสร็จปุ๊บเรื่องค่า name list 2,500 ถามว่าจ่ายยัง ตกลงยังไม่ได้จ่าย 2 ล้านคนนะฮะ2 ล้านคน name list เท่าไหร่เนี่ย 5,000 ล้านค่า name list เนี่ยค่า name list ของประเทศเมียนมายังไม่ได้จ่าย ตอนนี้ถูกจัดเก็บไปยังบนจต่างๆบนจต่างๆ ซึ่งยังไม่ได้จ่ายใคร แล้วตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล ก็เดิมทีว่าจะตกลงว่าจะไม่จ่ายแล้ว เพราะฉะนั้นข้อยกเว้นของ เมียนมาเนี่ยก็จะไม่มีค่า name list 2,500 แต่ค่า calling กรม ค่า calling กรมของแรงงานเมียนมาเนี่ยยังจะมีเหมือนเดิม แต่รอให้เรื่องเงียบก่อน ค่า calling กรมหัวละ 500 บาท 2 ล้านคน calling กรมก็คูณเข้าไป เท่าไหร่เนี่ย 500 บาทคูณกับ 2 ล้านคนก็ประมาณ1,000 ล้านถูกไหมครับ
เต้เก็บเรื่องนี้นานไหม ตาม
โอ้ก็พี่เป็นคนยื่นเองไงเรื่อง พี่เป็นคนยื่นเองนั้นประมาณปี 66 มั้ง